สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้า เช่นเก่าเช่นเคยอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศมืดๆเนี่ยจักหน่อยครับเพราะว่า ฝนตก เมื่อคืนนี่นะครับแล้วก็ย่ำเช้านี่ก็มืดครึ้มเหมือนจะตกอีกทีอ่ะตกไปเลยครับเพราะว่าช่วงนี้บ่มีงานแล้วครับครับ อ่ะตกเต็มทีไปเลยงานบ่มีแล้วครับเอา ครับทีมงานเฮากะ ลังไหลกันเข้ามาขอบโกดังไปไปงานเมื่อวานนี่เนาะครับงานหนึ่ง วัน นะครับประมาณสองสามหน่วยแหละครับหน่วยใหญ่บ่ได้ออกหรอกหน่วยแต่หน่วยหน่อยๆครับผม หน่วยเล็กๆจิ๊บๆมินิเองสิพอได้ออกอยู่ครับ ฝากไปทำแนวนะครับเด้อสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผม เวทีเครื่องเสียงรถแห่ นะครับภาพยนตร์นะครับ เครื่องปั่นไฟ จอ แอล อี ดี ก็มีเด้อสิบสองล้อนี่ครับ จอดเหมือนเดิมครับไปจากใดไป ช่วงนี้ไปปิดบอกปิดวิกเด้อครับเด้อ เครื่องเสียงเฮาระบบสิบสองล้อไฮดรอลิกครับเสียงกลางยังเป็นวอเทคอยู่นะครับ เสียงเบสก็เป็นวอเทคนะครับเด้ออ่าอีกไม่นานอีกบ่โดนสำหรับ เอฟ ซี เสียงอีสานของเรานะครับผมจะทายให้เบิ่งตอนติดแต่ เปลี่ยนระบบเสียงนี่นะครับเป็นเสียงกลางอาร์เมเจอร์แน่นอนครับ เอ่อห้ามพลาดนะครับเด้อสำหรับ เอฟ ซี เสียงอีสานนี่ครับสองล้อ จอด ชิงนิ่งเพราะว่าผมมีงานก็ได้ตกจอดครับผม โอ้สวยงามเลยทีเดียว สำหรับ สิบสองล้อของเราล้อขึ้นมากกว่าเก่าเพราะว่าแต่ไปประจำวงใหญ่ อย่างเช่น วงเสียงอีสานของเราแม่นกน้อยอุไรพร อ่ะนะครับบรรยากาศที่โกดังเราก็ เมื่อคึมๆเนี่ยจังน้อยก็สี เออคือคืนเนี่ยจังน้อยเพราะว่าทีมงานเขาโกดังเออบ่มีงานครับผมเมื่อนี้ เอา นี่ครับ ในโกดังเขาก็มีให้ ที่ทำอาหารให้กินนำทีมโดยเฮียหมูหนุ่มพเนจรเจ้าของหนังภาพยนตร์บนสายยันสาวของเราเองอ่าตื่นเช้าได้เบียกร้ายตื่นสายได้เบียกหน่อยนี่นะครับตื่นมากกระดัง ถ้วยด่างซ้ำหุงข้าวหุงน้ำหนึ่งข้าวหนึ่ง ปลาให้ทีมงานเอ่ออยู่โกดังกินได้กินได้ รับประทานกันเนาะครับเนาะนี่แหละครับ อยู่กันแบบพี่แบบน้องครับ ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวปั่นหนึ่งไม้ยาสีเพศแตกมันคือน้ำถือข้าวเหนียวครับผม เออนี่ทีมงาน เอฟ หนึ่งเพิ่นกับไปงานมาสองงานบ่ เขาโกดังมา กับบ่ได้ไปไสมาไสดอกอยู่นี่ล่ะโกดังนี่ล่ะว่าซั่นบูอยู่ทั้งไกลก็มีทั้งศรีสะเกษทั้งโอ้ ทั้งปราจีนก็มีทั้งสกลนครก็มีเลยครับมาจากทั้งไกลครับด้วยความมัก ในการเป็นคนไหวเป็นโซเฟอร์นะครับทำงานร่วมกับเครื่องเสียงอุปสรรคซาวของเราเออพอได้มัก อ่ะ ฤดูกาลหน้ากะคือเก่าแล้วครับ อุบลสายัณต์ซาวด์ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่จะไป เออรุยกับพวกเราไปเป็นคนไหวไปเป็นเมี่ยงเมฆไปเป็นโซเฟอร์เอาเดี๋ยวแต่สิว่ากันไป ครับรวม งานกะเออพอมีอยู่หรอกครับขันดังออกพรรษาไปแล้วแต่ว่าช่วงนี้ก็สิเงียบแน่จักหน่อย เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนอ่า พวกทีมงานที่เฮ็ดเครื่องเสียงเขาหูดีครับเพราะหน้าฝนแล้วก็เข้าพรรษางานก็สิบ่หลายบ่เต็มที่ปานใด ก็สิมีแน่นิดๆหน่อยๆครับผมพอได้ ได้กินได้ใช้เนาะครับเนาะอ่า มื้อนี้ก็พาชม โกดังบรรยากาศที่โกดังคือเก่านะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมที่รับชมผมมาโดยมาโดยมาตลอดโดย นะครับคลิปสันต์ซาวด์โดยมาตลอดครับผมเออ อาจจะคนติดตามมามากหมื่นกว่าคนครับช่องนี้ครับผม ถือว่าเฮ็ดให้ผมสั่งได้ได้ได้ มามากไม่กันนิดหน่อยครับผมนะครับเนาะ ครับผม เพจก็เฮ็ดอยู่ครับเพจก็เฮ็ดไป คนติดตามยังบ่หลายครับยังหลักร้อยครับ สามสี่ร้อยนี่นะครับผมอ่าสู้กันต่อไปนะครับเนาะอ่าก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ เอฟ ซี สันต์ซาวด์ครับผม นะครับฮัก สันต์ซาวด์ฮักน้อยๆแต่ว่าฮักโดนๆนะครับเด้อนะครับรับชมคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไสมาไสเนาะครับเนาะก็อยู่แต่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์เฮาเนี่ยครับก็ถ่ายแต่ภาพบรรยากาศ ในความเคลื่อนไหวที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์นะครับก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่เออ ท่านอาจารย์สายัณก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กันถ่ายเบิ่งเนาะครับเนาะเพราะอาจารย์สายัณก็ มื้อนี้บ่ได้ไปไสหรอกอยู่โกดังนอนท่านตื่นอยู่ช่วงนี้เออท่านตื่นเช้ามันก็สิมาไลฟ์สด เออบริเวณโกดังเพิ่นนี่ล่ะอ่า ฮะ พาชมรถแห่อ่ารถแห่นี่ก็ คือเก่าครับรถแห่เฮา คันน้อยคันใหญ่ก็ว่างจอดคือเก่าพุ่นสิบสองล้อก็มีอีกคันหนึงก็อยู่ปทุมราชวงศาพุ่นเนาะอำนาจเจริญ เออนี่ โครงการ เฮ็ดโกดังเฮานี่ก็ ยังบ่ทันเคลื่อนไหวอยู่ครับเพราะตาว่างแปลน เออนำทีมโดย เฮียอ้วน เอฟ สาม นะครับ กำลังสร้างกันอีกนี่โกดังนี่ก็เป็นของเฮียอ้วนสร้างนะครับเฮียอ้วน เอฟ สาม นะครับได้เป็นสร้างกับทีมงานเพิ่น เออผมก็ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดหัวนี่ครับตัวอ้อมโกดังนี่ครับแต่ก่อนนี่เออ นี่เพิ่นวางแผนวางหมากไปแล้วว่าสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ดัง หาเด็กหาใส่หาย่ำ หาเวลาหาเวลาว่างอยู่ เออ นี่ครับ โกดังช่วงนี้ก็สิดีนะจักหน่อยนี่ คนงานเข้ามาแต่เมื่อวานนี่เงียบครับผมเข้าไปงานไปการกันเบิดเมื่อวานก่อนนี่เงียบครับผม จังแรกก็สีไทย เบิ่งครับสำหรับเสียง วงเสียงอีสานเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนแบบไหนเหตุจังไดเนาะครับเนาะรอติดตามชมครับผมนะครับ เดี๋ยวจะเบิ่งอาจารย์สายัณจูนระบบเสียงอีกเป็นไม่เจออุ้สุดยอดคักเด้อกันเลยเสียงกลางก็ไม่เจอรับรองสุดยอดแน่นอนครับสำหรับ หมอลำเรื่อง ต่อกรนะครับระบบเสียงอีสาน ถ้าได้ระบบเสียงก็ไม่เจอมันสุดยอดอยู่แล้วสำหรับหมอลำหมกหมอลำมู วงไหลเขาก็ต้องใส่กันนะเฮ็ดใจครับน้อยผมยังใส่ครับน้อยผมใส่อยู่สิบใบครับผม เบียดก็เป็นอเมเจอร์ยี่สิบสี่ใบขังละยี่สิบสี่นะครับ อาจสิบ่โหดปานใดเพราะว่าดอกสิบแปดเนาะแต่ว่าก็ สุดยอดครับของ ตู้เพิ่นใส่มาหลายปีแล้วครับ ไอตัวไม่เจอออนทัวร์สองชุดของผมที่ผมไปนี่ครับเพราะว่า สมัยตั้งแต่ไปกับหกเจ็ดปีแล้วไปกับ ไอ้ วงอิมอภัสราเนาะครับเนาะไปครั้งแรกไปอยู่กับวงไอ้ไอ้อิมอภัสราช่วงนั้นเพิ่นกำลังดังๆเนาะครับเนาะกำลังมีการมีงานหลายๆอยู่เออช่วงนี้เพิ่นก็พอมีงานเพิ่นก็ใส่อุบลสายัณต์ซาวด์คือเก่า ครับผมเอิ้นหาใส่กัน ครับผมขอบคุณหลายๆครับสำหรับ หมอลำเรื่องต่อกรทุกวงทุกค่ายทุก เอ่อ วงนะครับเนาะอ่ะ นี่ครับบรรยากาศก็มืดครึ้มเนี่ยจักหน่อยเออ นี่ครับพูดบรรยากาศดีน่านอนครับผม เออ แต่ว่ากันตื่นเช้ามันนี่มันได้เวียกหลายอยู่กับตื่นสายได้เวียกหน่อยนี่แหละครับตื่นเช้ามากก็ได้เฮ็ดเวียกก่อนเออผู้มีเวียกก็เฮ็ดไปนะครับผู้ช่วงนี้ช่วงลงไร่ลงนาเนาะครับเนาะ ผู้ บ่แล้วไปแน่ก็มีผู้บ่แล้วก็เฮ็ดไปครับผมชาวไร่ชาวนาครับผม ส่วนผม บ่มีนาครับผมก็ได้บ่ได้เฮ็ดนาครับ หาถ่ายคลิปนำกูดอกโกดังนี่แหละครับเออนะครับ นี่ นี่ครับบรรยากาศของรถ เออแต่ว่าก็อยาก มีคนคอมเมนต์ว่า เทพื้นความซะโอ้ยเทพื้นนี่มหาศาลนะครับไผก็อยากให้เพิ่นเทอยู่ครับแต่ว่า ลูกพี่บ่ทันได้มีเงินอยู่ครับบ่เด้หาเงินหาทองอยู่บ่ซั่นเออหาเงินได้เวลาสิเท อันเทมันก็ดีเนาะครับเนาะรถเฮาก็บ่ได้แชร์เนาะครับเนาะ เป็นไปได้ก็อยากให้เทอยู่แล้วครับเพราะว่าพี่ บ่มีงบประมาณนี่เบิด หน่วยหลายแสนอยู่ครับนี่เต็มโกดังนี่ครับมา นี่ก็จะสร้างขึ้นอีกละ แต่สิสร้างขึ้นก่อนก็สิเทอยู่บ่จักพื้นแถวนี้ครับ เทบ่เทบ่ได้ครับรถมันจอดเนาะครับเนาะ เออสร้างเป็นออฟฟิศนำต้อนรับแขกต้อนรับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่มาจ้างหมอร้องหมอรำกับทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์เฮาเออหม้องนี้จะเป็นหม่องของ สินจังเฮียสินจังก็คือลูกชายของอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์เป็นผู้รับการรับงานอยู่นี่แหละครับโครงการเพิ่นวาดไปจังซั่นนะครับเด้อผมก็เว้าไปตามโครงการเนาะครับเนาะ อ่ายังรอติดตามติดตามชมอีกทีครับผมอ่า คุณ รถจอดเต็มโกดังเด้อใครอยากได้ไปเฉลิมฉลองงาน นะครับช่วงนี้ว่างทุกหน่วยเออ อยากได้ชุดใดหน่วยใด ราคาเป็นกันเองครับราคาบ่แพงกับไปครับช่วงนี้ครับเพราะว่าบ่มีงานนะครับเนาะพอได้ให้ทีมงานได้มีการมีงานทำเนาะครับเนาะเออ ครับจุดใหญ่ก็ไปบ่แพงหรอกครับช่วงนี้ จะถือกับไปครับแถวพิบูลแถวอุบลเฮาบ่ไกล คันบ่ไกลนี่สามารถรับถึกได้อยู่ครับเพราะว่าคันไปไกลนี่มันรับถึกมันก็บ่เหลือมันค่าน้ำมันเอาไปกินเบิดครับผม นี่ครับรับแพงย้อนหยังย้อนว่าน้ำมันแพง ค่าแรงถูกก็บ่เป็นหยังครับ <laughs> บ่ เหลือบ่หลายก็เหลือดีกว่าบ่เหลือแล้วก็บ่พอให้ทีมงานเฮาได้ ขยับเขยื้อนมีการมีงานเนาะครับเนาะอ้าวจังไดก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม สำหรับบุญสายยันซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเวทีเครื่องเสียงระบบ รถแห่นะครับสิบสองล้อติดเครื่องเสียงภาพยนตร์นะครับเด้อ อ่า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมเอ่อมักกะไรถึกใจกะแช่ครับผม คลิปนี้คงเอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ